ทั้งประเทศ ขอสักยกโชเฟอร์ หน่วยบริการครับ
เอายกมืออีหยังนี่30บ่
อยากลำมาก องค์เข้าแล้ว ดาตรงนี้ พี่น้องครับ ของเขาแรงจริงๆเด้อ แรงจริงๆ ปู่เทพเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ ก็วันนี้แหละ วันนี้แหละนะครับ
เพิ่นอยากลำ
ชนตึ้มเลย
โอ้เพิ่นอยากลำ
นะครับ ให้ YouTube ทุกช่องจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ทั้งประเทศ ขอสักยกโชเฟอร์ หน่วยบริการครับ
เอายกมืออีหยังนี่30บ่
อยากลำมาก องค์เข้าแล้ว มา เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เพลงปู่เทพก็ได้เมื่อกี้ เอาเพลงปู่เทพเลยที่ไม่มีลิขสิทธิ์ วอนปู่เจ้านาคีครับ
ประดับให้โลกฮู้กุศลแท้บ่เสื่อมคลาย สาธุเด้อ
เอาลุกลุกลุกสวยสวยลุกสวยสวยแล้วลุกง่ายๆแล้ว ลุกลุก ลุกสวยสวยลุกสวยสวยแล้ว ลุกข้างหน้าพระไหนหน้าพระ
ดูมือนะคะมือ
โอ้ยนอ ละทานปู่ย่าเอ๋ย โอ้ยคันได้ยินเสียงวอนเว้าวอนหาเจ้าด้วยเสียงเพลง ได้บรรเลงเป็นบทกลอนเขียนเป็นกลอนมาวอนเจ้า ขอบูชาไว้ยาเจ้า ขอบูชาไว้ปู่เจ้า ด้วยจิตใจอันสัตย์ซื่อ ด้วยดีใจหนอนับถือ บารมีแห่งนาคเจ้า ขอปู่เจ้าจงซอยอยู่ แม่ขอ วอนขอพรปู่ย่า ขอบุญเทพไทยแดนนี้จงช่วยชี้แนวทางสวัย เทพเมืองบาดาลปาฏิหาริย์สมดังตั้งใจ วันนี้ลูกมากราบไหว้ปู่ย่า ใส ให้มาช่วย โอ้ยนอ ละว่าปู่ย่าเอ้ย ปู่เอ๋ยสิบนิ้วยอดอกวอนวานให้รู้ตัวละสงสาร ให้รู้ตนลูกหลานเนี่ยด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่จังได้วอน ปู่เอ๋ย อย่ามัวนิ่งเฉยให้พรเลยปู่ย่านาคี
ดูมือเด้อค่ะ
รู้ตนลูกหลานคนนี้ขอสิ่งดีๆนำทางสวัย
ดูมือ ดูมือเด้อค่ะ ดูมือเด้อ
ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอลำถวายให้จากดวงใจ ลูกเจ้านาคี โอ้ยนอ ละว่าปู่ย่าเอ๋ย ปู่เอ๋ยเสียบอยู่ยอดอกวอนวานให้รู้ตัวนะสงสารให้เลือตนลูกหลานแนมด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่ จังได้วอน ปู่เอ๋ย อย่ามัวนิ่งเฉยให้พรเลยปู่ย่านาคีรู้ตนลูกหลานคนนี้สิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอรำถวายให้จากดวงใจ หลานเจ้านาคี
ขอเพลงด้วยจ้าเพลงเดิม ขอเพลงขอเพลงอีก ปู่ศรีสุโธ ปู่ศรีสุโธค่ะ ปู่ศรีสุโธเข้า ยังไม่จบ อยากรำอีกค่ะ อยากรำอีก ยังไม่จบ ห่วยหายไปใส่เบิด
หลานได้แต่งของไหว้ผลไม้บายศรี สิ่งดีๆได้หามาเทพนาคาลูกวันอื่น ขออัญเชิญปุญาทันเสด็จสู่แดนสถาน โปรดประทานความสุขความมั่งมีให้น้ำอยู่ บุญพลาสิได้ส
จังใดอ่ะ โอ้ยบ่ทันบ่ทัน เมื่อกี้อมเทียนได้รอบนึงอะ เทียนกี่ครั้ง อมเทียนไปรอบหนึ่งแล้วนี่
สิ่งดีๆนำทางสวัย อย่าช่วยดล ให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอลำถวายให้ ใจ เจ้า
ขนลุกค่ะขนลุกโอ้ เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะ
โอ้ยนอ ละว่า ปู่ย่าเอ๋ยเสียบอยู่ยอดอกวอนวานให้ลูกตอนสงสาร ให้เลือตนลูกหลานแม่ ด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชี วิตแย่ จังได้บ่
สามารถ
ให้พรเลยปู่ย่านาคี รู้ตัวลูกหลานคนนี้ สิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังหมาย ลูกขอรำถวายให้จากดวงใจ หลานเจ้า
อมเทียนอมธูปด้วยค่ะ อมเทียนอมธูป ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
สายพญานาคเนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ
หายไปบ่ได้ไปไสครับ ไปหาน้ำกินนะครับ ใช่ไหม
ออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ นะคะ 30 เอ้ย
หลวง
3
เป็นสิ่งที่
30
เหนือธรรมชาติ สิ่งที่บ่เคยเห็น พี่น้องก็เห็น แม่นบ่ มาวันนี้คุ้มไหม
คุ้ม
ถ้าไม่มีปู่เทพแย่นะ แย่นะ ครับ ขอบคุณครูบาทุกองค์ ทุกรูป ทุกนามนะครับ ที่เรามาร่วม
ค่ะ ออกแล้ว
ปกป้องช่วยกัน
เนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณ
เพื่อไม่ให้ร่าง
ในการรับชมเด้อค่ะ
บอบช้ำไปกว่านี้ ขอบคุณท่านฤาษี ขอบคุณปู่ศรีห้วยทับทัน